พันแม่ของแอดเพนมาตำเองคือกันจ้า
เป็นแม่ค้าส้มตำมาก่อนเด้
จ้านี่ล่ะพาลูกไงก็ย้อนตำบักฮุงนี่ล่ะอีแม่คอย ตำบักฮุงแข็งแรงแล้วมือนั่นบ่ แทบสิลูกบ่ขึ้นมือนี่เก่งหลาย
โอ้แม่ค้าเก่าอ่ะ หวานปวด
เออหวานโพดใส่แม่ใส่อัน
หวานโพด ไม่ได้ใส่น้ำ
อ่าใส่บักนาวติล่ะแม่ ตัดบักนาวบ่
ใส่น้ำปลาร้าอีก
เอออุ้ยพี่น้องจ๋าอันนี้
ปลาไหล
อันนี้
แม่สวน
อันนี้ฝั่งนี้คุณแม่คุณหมอนะคะ ฝ่ายบริการด้านอาหารจ้า นั่น คุณแม่ก็สวย คุณหมอก็หล่อ <laughs> ใจใจบุญพร้อมนะคะ มื้อนี้ได้นำมาสมทบเป็นโรงทานก็ให้โยโย่ยิงยิงลำลำรวยๆยายพันธุ์อยากถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ มามาจะบอก
<laughs> โอ้แล้วละวะ โอ้ยสมัติขึ้นยังดีแหละเพิ่นมาแต่เช้า
เพี้ยนมาเที่ยงไหมแม่นะ
ฟึบ อืมโอเคแล้วแม่แซ่บละ
ได้คุณเนี่ย
อืม
ส่วนอยู่ข้างหลัง
เลียมือเลยพี่น้องจ้ะว่าจะมาตำหนูหนูตำให้แม่สักครกหน่อยคุณย่าบอกเสริมสักครกหน่อยคุณย่าไม่อิ่มจ้ะ
น้ำปลาร้ามาขายด้วยไหมเนี่ย
หนูตำเลยเด้อลูกนะ ขายอยู่ค่ะขาย
อยู่ไหน
ต้องต้องถามคุณย่าเลยจ้ะคุณเพิ่นมาน้ำรถอยู่เพิ่นมาน้ำรถอยู่ถามคุณย่าเลยจ้ะ
ขวดละสี่สิบจ้ะ
ปลาสี่สิบว่าซั่น
ปลาร้าขวดละสี่สิบ
ขวดเดียวสี่สิบยกถาดเท่าใดบ่รู้
ถาดหนึ่งมันมีสิบสอง
อันนี้จะไหนใส่ผมยังแก่
อืม
ถาดหนึ่งเท่าไรบ่รู้ละ
เจ้า
น่าจะสี่ร้อยห้าสิบไหม
มาดูสาวๆฝั่งนี้
กว่ามั้งสามร้อยห้าสิบบ่แม่นติ
ผัดหมี่ด้วยผัดหมี่อุ้ยว่างแล้ว
การันตีการันตีจากแม่เลยว่าน้ำปลาร้าอร่อย
อืม
เออแซ่บ
มากใช่
แซ่บบ่แม่นั่น
อร่อยไหมคะแม่
หมดถาดแล้วพี่น้องจ๋าเดี๋ยวรอรอรอเอ้าไป
เราว่ามันจางมันบ่แม่น
บาทนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคนสิบ่เอาหมดหรอกใช่ล่ะ
เดี๋ยวโคกนี้จะไปเสริมให้คุณย่านะคะ ให้น้องคนสวยตำให้ มาวันนี้ว่าเรื่องตำบักฮุงเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งโรงท่านฟังเพื่อนกับหลายแนวได้พี่น้องเนาะเดี๋ยว คุณแม่ค่ะคุณแม่เราสับมะละกออย่างเดียวเลยไม่ได้หยุดหย่อนเลยนะคะ ตอนนี้
ขายดีละ
<laughs> ขายดีค่ะ สุดยอดคุณแม่คุณหมอนะคะ ส่วนผักเนี่ยล่ะคะ ส่วนผักนี่สั่งได้ไหมคะ
สั่งได้ค่ะ
อ่าฝากเลยจ้ะฝากเลยจ้ะฝากเอฟ
โลละร้อยค่ะ
ซีเลย หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยยกถุงตัวอย่างเลยลูกยกถุงตัวอย่างเลย ของเราเป็นเขาเรียกว่าสูตรอะไรนะ ฮะ
ไฮโป
ไฮโดร
ฮะ
ไฮโดรโปนิก
ไฮโดรโปนิกนะคะพี่น้องปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง
ปลอดสารค่ะ ตอนนี้รอตรวจ จี เอ พี อยู่ค่ะ
จ้ะสั่งแต่ก็สั่งได้
สั่งได้ค่ะกิโลละ
ส่ง
ฟาร์มโล่ง
ร้อย
พร้อมพร้อมส่งไหม
พร้อมส่งค่ะ
พร้อมส่งกิโลละหนึ่งร้อยมีกี่อย่างคะ
มีแปดอย่างด้วยกันค่ะ
อ่ะหนูหนูลองหยิบสิคะ
ตัวนี้มีเป็น red oak ค่ะ
เออนั่นดิ
ตัวนี้เป็น red oak ตัวนี้เป็นผักกาดหอมอิตาลีค่ะ
โอเค
แล้วก็
อ่าฮะ
มันจะเหมือนกันเป็น green บัตเตอร์เวีย
จ้ะ
ตัวนี้เป็น green oak นี่ค่ะ green oak
อืม อืม โอเค
แล้วก็ผักคอสค่ะ
มาอีก ผักคอสเอาป่านได้เด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากได้ก็สั่งสั่งมาสั่งทางใดคะผ่านทางใดคะ
ทางเพจเอ่อสวนลุงมิ่มค่ะ
สวนลุงมิ่ม
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะพี่น้อง
ลุงมิ่มผักไฮโดรโปนิก
สวนลุงมิ่งลุงมิ่ง
มิ่ม
ลุงมิ่ม
ลุงมิ่ม ลุงมิ่มผักไฮโดรโปนิก
ไฮ ไฮโบ
ไฮโดรโปนิก ไฮโดรโปนิก
พี่น้องเอ้ยที่ได้ขายมาด้วยวันนี้เอาฟังฟังน้องเว้าเด้อจ้าเด้อจะได้สัดๆเอาว่า
สวนลุงมิ่มผักไฮโดรโปนิกค่ะ
โอเคนะคะพี่น้องจ๋าตามนั้นเด้อจ้าเด้อ
เอาเหรอ
นี่เห็นบ่ลูกค้าสั่งแล้วนะจ๊ะคนสวยคนสวยสั่งแล้วนะคะหนึ่งถาดวันนี้สามร้อยห้าสิบนะคะยังไม่ได้ส่งต่อที่ไหนนะคะโอเคสุดยอดไหมลูกอ่ะพูดถึงเรื่องปลาร้าหน่อยจ้ะ
ปลาร้าอันนี้นัวมากเลยนะคะ แล้วก็
หนูกินแล้วชิม
ไม่ไม่โหน่งมาก
อ่า
สำหรับคนที่ไม่ชอบโหน่งก็อันนี้เลิศค่ะ
อืม
เลิศจริงแล้วก็ไม่หวาน
โอเค
นัว
หนูจะเอาไปกินเอง
แซ่บ ที่บ้านชอบตำส้มตำอยู่แล้วค่ะ
โอเคค่ะขอบ
จ้า ก็เลยว่าจะเอาไปไว้ เพราะว่าเวลามันหมดมันมันขาดช่วงแล้วมันมันเสียอารมณ์
เออ ใช่แล้วตอนนี้เราก็ไม่ต้องสั่งเนาะวันนี้ไม่ต้องสั่งยากโอเคจ้า
ต้องต้องมีไว้ใช่ค่ะ ใช่ จ้า
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไปพี่น้องไปให้คุณย่าอีกจักจานก่อนคุณย่าบอกว่าคุณย่าตำไปบ่บ่อิ่มก็สั่นตามนั้นนะคะพี่น้องโอ้ยหอมห่วยห่วยหอมห่วยห่วยนะคะมาแล้วจ้ะย่าจ๋า
เขาทำไอ้นี่ด้วย
มาแล้วจ้ะ
ทำคลิปหลายอย่าง
อันนี้ไผ่ต่ำ
อันนู้ให้น้องตำให้ค่ะแม่ปลาร้าแม่คือเก่าเหรอคะ แบ่งแบ่งเทใส่ก็ได้ค่ะแม่จ๋าแสบแสบได้ขายไปแล้วนะคะปลาร้า
บ่บ่บ่ยากมันมาแต่งบุญนี่ มาซอยมันนี่แล้วมันซื้อไว้สิยามันเหมือนก่อน
อ๋อ
ครับเพราะว่าคิดว่าสิบ่ได้เอามาหลายนะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
บ่ได้เอามาหลาย
เจ้าภาพก็เลยซื้อเอา
อันผู้ใดอยากได้
อ๋อฮะอ๋อฮะได้ได้ขายใช่ไหม
แม่กดโพสต์ให้แน่เข้าไปธนาคารแล้วก็กดโพสต์ให้นะ
อืมแม่เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ธนาคารข่อยบ่
อืม
ไปบอกเขา
กสิกรไทย
กำลังทานข้าวอยู่นะคะตอนนี้เพิ่งได้ขายปลาร้าแม่พี่น้องจ๋าโพดโพบักโม่บักแตง <laughs> เดี๋ยวอวยไปทางนี้จักหน่อยคุณน่ะเบิ่งแน่พี่น้องจ๋ามื้อนี้คนไข้บ่น้อยเลยนะคะคุณย่ามาฮอดแล้วคนไข้เพิ่นก็มาจากหลายหลายหม่องหลายที่นะคะพี่น้องตอนนี้กำลังรอตรวจอยู่นะคะคุณพี่น้องพี่น้องเบิ่งนี่คือนี่คือคนไข้ขออนุญาตสาดถึงเลยนะจ่าเด้อ
มาลามาลาแซ่บแซ่บ ประเดี๋ยวคนเอาขวดด้วยกับแม่
อ๋ออยากซื้ออยากซื้อปลาแดกเพิ่นขายขวดละสี่สิบบาท
ตำบักฮุงอ่ะ
อ่ะ
อันตะ
ปลาแดกถุงละสี่สิบบาท
แม่นจ้ะคุณแม่จะเอาบ่คะ เดี๋ยวหนูจะเอามาให้
อย่างพระท่านมีหมองถือว่ะ
ท่านมีหม่องถือถ้าบ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะคุณย่าเพิ่นมีติดรถมานำค่ะคุณพ่อ
ปลาแดกยังขอปลาแดกแก้มแดง
ปลาแดกปลาร้าปากแดง
ปากแดง
ปากแดงคือหนูนี่แหละค่ะแม่จ๋า
ตาก็เอาล็อกให้แม่ขามีแบ่งอยู่น่ะเอา
เออย่างย่างแปลวกับน้องก็ได้เลยค่ะน้องได้ขาเพิ่นขายอยู่
ขวดใหญ่ดีนี่คือประตูจง
โอ้ เนาะพ่อเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใกล้สิฮอดคิวไป ได้คิวใดก็ได้คิวใดคะ
หกสิบสี่
มามาจากเมืองเลยนะคะนี่ รู้จักรู้จักตรงนี้จาก เพื่อน
ญาติที่อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์
ญาติ จากอุตรดิตถ์เด้อพี่น้อง ขออนุญาตทายถ้ำจากน้อยนะคะ อันมื้อนี้ก็ หลายหลายหลายเกินกว่าทุกสัปดาห์อีก
อันนี้มาจากโรงงานลูกชิ้นบางสะพุง
โฆษณาได้นะคะโรงงานลูกชิ้นบางสะพุงญาติญาติมารักษาแล้วเป็นยังไงมั่งคะบอกให้หมู่ฟังแหน่ดีขึ้นจากเพื่อนเป็นอีหยังคะ
ได้ จากคนที่เป็นกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น แล้วตอนนี้
ตอนนี้ดีขึ้นเกือบ
เกือบจะปกติแล้วโอ้โหนะคะพี่น้องนี่คือตัวอย่างบางส่วนบางตอนนะคะพี่น้องตอนนี้เพิ่งมาครั้งแรกเนาะเดี๋ยวครั้งต่อไปมีโอกาสได้พบพ้อกันอีกนะจะได้พูดให้
ครับ
เพื่อนๆให้ เอฟ ซี ฟังเนาะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ ไปค่ะแม่จ๋าหนูมาแต่เช้า <laughs> อีแม่ของก็มาบ่
อืมผ่อนรถท่านเขาได้อยู่นี่แค่รถอยู่นี่
โอ้แม่เอาคิวไป
บ่
ไม่ต้องเดินไปคิวสะก่อนเลยเด้
เออบ่เพิ่นไปเอา
อ๋อให้น้องไปเอาแล้วเออเอาซ้ำนั่นเนาะแม่เนาะเป็นยังไงพี่น้องบรรยากาศค่ะแม่
มันนั่นสั่ง
ขอบคุณหลายๆจ้า
ว่าเฮาคือกันนี่ล่ะ
จ้า ตัวนี้ละลูกจ้าตัวนี้ละระวังมัน <laughs> ตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมด้วยจ้าเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ ในเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี ซี โอ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ